กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เกมมือถือหาเงิน วินาทีนี้นี่ผมขอแนะนำเกม Mir4 นะครับ เป็นเกมที่กำลัง HOT มากจนตอนนี้ คือคนเล่นเยอะมากครับ ในส่วนที่มันจะได้เงินก็คือนะครับ อย่างแรกเลยคุณจะต้องหาแร่ Dark Steel ก่อน แล้วก็สะสมให้ครบ 100,000 หรือว่าตามจำนวนที่เขากำหนดครับ แล้วออกไปแลกเป็นเหรียญดร้าโก้อีกทีหนึ่ง พอได้เหรียญดร้าโก้มาแล้วเราก็จะเอาเหรียญดร้าโก้เนี่ยไปขายในแอปอีกทีหนึ่งครับ ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราต้องหาแร่ Dark Steel ก่อนใช่ไหมครับ แล้วผมก็มีวิธีหาคร่าวๆอยู่ 3 วิธีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย วิธีแรกนะครับ คุณจะต้องทำภารกิจประจำวันครับ เป็นภารกิจที่สามารถทำซ้ำได้ใน 1 วันจะสามารถทำได้แค่ 30 ครั้งนะครับ ทำภารกิจก็ไม่ได้ยากอะไรครับ แค่วิ่งไปตี monster ตามจำนวนที่เขากำหนดครับ และเราก็จะได้แร่ Dark Steel มา แค่นั้นครับ วิธีที่ 2 นะครับ คุณจะต้องไปที่แผนที่ครับ แล้วไปที่เมืองหุบเขาบีชอนเร้นลับครับ แล้วก็เขตเก็บเกี่ยวและเหมืองครับ แล้วคุณก็กดวิ่งไปเลย เหมืองขุดแร่เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันมีแร่ให้ขุดอยู่ทั่วเมืองเลย คุณก็ลองวิ่งหาดูกันละกัน ถ้าจุดไหนมันว่างคุณก็ขุดได้เลยครับ แล้วก็ระวังผู้เล่นคนอื่นมาโจมตีด้วยนะครับ ถ้าหากเราตายเนี่ย เราก็จะเสีย XP ครับ วิธีที่ 3 นะครับ คุณกดเข้ามาที่ พอทันหรือพอทันอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เข้าไปที่จัตุรัสเวทมนต์ครับ ชั้น 1 หรือชั้น 2 ก็ได้ คุณกดเข้าไปเลย พอคุณกดเข้ามาแล้วคุณก็จะมาอยู่หน้านี้ครับ จากนั้นคุณก็กดเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอห้อง Dark Steel นะครับ พอคุณมาถึงห้อง Dark Steel นะครับ ถ้าแร่ตรงไหนมันว่างเนี่ย คุณก็ขุดได้เลยครับ ตรงนี้คนไม่เยอะครับ แร่เกิดไวด้วย แล้วก็ยังตีกันได้เหมือนเดิมครับ ในฟังก์ชันนี้เนี่ยจะจำกัดเวลาอยู่ที่ 30 นาทีต่อครั้งนะครับ 1 วันสามารถเข้าได้แค่ 2 ครั้งครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำวิธีการหาแร่อยู่แค่ 3 วิธีนี้ก่อนนะครับ พอคุณสะสมได้ตามจำนวนที่กำหนดแล้ว คุณก็มาแลกเป็นเหรียญดร้าโก้ได้เลยครับ แต่ว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยคุณจะยังใช้งานไม่ได้นะครับ คุณจะต้องเล่นให้ถึงเลเวล 40 ก่อน ถึงจะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ครับ ส่วนวิธีการขายเหรียญดร้าโก้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆทำเป็นขั้นเป็นตอนไปครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ